เก็บหมากไม้ปวดแอวพี่น้องมาย่างหาเห็ดดีกว่า พุ่นน่ะโอ้ยเห็ดงามงามป่าก็งามหลาย เต็มถังแล้ว ไปจ้าไปหาเห็ดต่ออุ้ยสะอ่อนอันปะการังป่าพี่น้อง อืมตรงนี้สี่ดอกเลยพี่น้อง โอ้ขาทรงใหญ่ ทรงเนา อืม ได้แตะขาตัวนี้ อุ้ยสวยงามแต่ละ คุณพ่อคุณแม่เจ้าขาพุ่นน่ะว้ายเห็ด ก็ที่ป่าเห็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งสองดอกนี่เบิ่งขาพี่น้อง ขานี่ใหญ่กว่าแขนยายฉิมเด้อนี่ ตา สุดยอดนะคะทุกคนสวยงามอีกแล้ว ขายเห็ดอีกแล้วจ้าวันนี้ใจฟูเลยทุกคนเข้าป่ามาเจอเห็ดแบบ ขึ้นดอกตะมุตะมินะคะ นี่สามดอกกอนี้สวยมากนะคะนี่เก็บเมื่อกี้ทุกคนดอกเบอร์หนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะ สุดยอดนะคะ นี่ก็เบอร์สองพี่น้องเอ้ยจัดไป ดงเห็ดพี่น้องดงเห็ด ดูสิคะดูสิคะป้าโธ อีพ่ออีแม่เช้านี้ทำไมเฮงหมานแต่เช้าแท้พี่น้องจ๋า ป่าเห็ดกระดอพุ่นน่ะ ดอกบานเพอเวอร์เพเวอยู่พี่น้องจ๋าน้ำหนักดีเด้นี่ เห็ดเด้อจ้ามื้อนี้มื้อนี้สาวๆมาพากันมากินข้าวป่าพี่น้องแล้วเบิ่งมีอีหยังแหน่โอ้ยกับเบิ่งกับกล่องข้าวเหนียวเฮาพุ่น
โอ้ย
กล่องข้าวเหนียวบักถั่วแหล่ ตำบักถั่วแหล่เด้อพี่น้อง <laughs> บักถั่วแหล่จ้า เออ ทอดไข่แม่
คุณน่ะเจียวปลาร้า
มา แก้วปลาแดกพี่น้องเอ้ยข้าวเบิดกล่องบัดนี้ละ
เป็นตอนๆคุณน่ะ
อุ้ยกินข้าวป่าแซ่บกระดอกปื๊ดมือตำบักหุ่งแม่
โอ้ยถุงหรือปิวเว้ยปลาร้า ตอน
มือตำบักหุ่งมันคือเซียนแท้ อย่างจังว่ะเอา
อืม
บ่ต้องเบิ่งเห็ดดอกมื้อนี้เบิ่งตำบักหุ่งในป่านี่ล่ะ
มาปิกนิกกัน
อืม ขนของอวกยวกอากยากผัวว่าไปเก็บเห็ดอีหลีติพะนะ <laughs>
คือเขา
ได้เจ้าเออ
เออเอาครกไปด้วยเลยมันว่า
พี่น้อง
เออเอาไปแล้วเนาะ
ให้ถ่ายหน้าไหมนี่
ได้เลย
ได้ค่ะอันไหน
เออ
เป็นไร
ก็ได้ค่ะ
เพราะบางคนเพิ่นก็สงวนลิขสิทธิ์เนาะ
หน้าแดง หาย บางวันละ
นี่ล่ะสาวๆมาเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้พี่น้องได้เห็ดคนละถังแล้ว
เจียวมะเขือ
มาเด้อพี่น้อง
หิวข้าวแป๊ดเจียวมะเขือพี่แม่มรุ่นนี้ไม่ต้องเอา ข้าวเหนียวจกนะเอาช้อนสด
อืม เน ยสด
สอนสด
เลยพี่น้อง <laughs> ช้อนสด
โลด ไข่เจียว
ไข่เจียวแกงเขียวหวานนะคะขนมขนม
ทอดหมูนะ
ขนมเพียบนะคะ เก็บเห็ดเหนื่อยเราก็กินก่อน
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เอาลืมเอาน้ำออกมาอยู่ในรถ
เอา
นี่ไง
กินข้าวป่าเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเก็บเห็ดโอ้ยแซ่บขนาดเลยมีหยังนี่ ซุปบักเขือตำบักถั่ว ทอดไข่ทอดซี้น แกงเขียวหวาน แจ่วปลาแดกพี่น้องปลาแดกตอน บู๊ย เบิ่งกล่องข้าวเหนียวเบิ่งกล่องข้าวเหนียวมีผู้ใดมาแหน่นี่ โอ้ย น้องสาวหล้า พี่สาวใหญ่กับยายฉิม <laughs> มาเด้อกินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจ้ำแจ่วปลาแดกก่อนเด้อ
แซ่บคัก อยู่ไหนมาอืมตำ
บู๊ยครกแหม
อืม
ครกนี้ท่านได้แต่ใดมาน่ะ
มรดก มรดกผัว
ซื้อมาฝากมาเด้อข้าวปลาสิแบกครกไปนำ
มรดกเมียเก่าผัว
<laughs> โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีแฮงเก็บเห็ดต่อแล้วบัดนี้
ได้กินข้าวเหนียวแล้วชื่นใจใช่ไหม
อืม กินข้าวเหนียวแล้วมีแฮงโอ้ยเช้านี้ได้ดอกสวยมากเลยพี่น้องจ๋าวันเดียวไม่เข้าเห็ดเน่าเต็มป่า โอ้โห นั่นดอกหนึ่งนะคะ เห็นบ่นั่นพี่น้อง นั่นอีกดอกหนึ่ง ไปไปด้วยกัน โอ้โหนะวันเดียวไม่ได้เข้าเห็ดเน่าเต็มป่าจริงๆล่าเห็ดกันอีกแล้วเฮ้าพี่น้องจ๋าเห็ดป่านี่นี่เฒ่าไวอีหลีพี่น้องบ่ได้เข้าแค่มื้อเดียวเด้เนี่ยจ้ะเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างสิร้อนเด้อพี่น้องเด้อเห็ดมันก็เลยใหญ่ไวเฒ่าไวฝุ่นมันขึ้นในป่าเต็มเลยจ้ะแนมบ่เห็น เอาขามันไปขายพี่น้องขามันก็ได้ตังค์คือกัน เก็บขามันจ้ะต้องส่องดีๆเพราะว่าเห็ดมันเข้าในป่าแล้ว อีกสองดอกงามๆเลยพี่น้อง อันนี้ได้เบอร์สองอยู่จ้ะ อันนี้ได้เบอร์หนึ่งแต่ว่าแลงๆเอาไปขายมันก็สิเฒ่าเนาะก็บ่เป็นหยังจ้ะเก็บไปได้เงินคือกันโอ้ยจะแม่นมาอยู่ลีเนาะมาอยู่ลีใต้ก้อนหินกะด้อเนาะคุณพี่เห็ดจ้ะคุณน่ะดอกสวยอยู่นะดีอยู่ใต้ก้อนหินพี่น้อง <laughs> เอออีกสองดอกอยู่เป็นแปลนเอาโลดพี่น้องจ้าโอ้ยหัวหลุดซะล่ะงัดขาหัวหลุดโอ้ยปัวลูกกาก็งามหลายป่านี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆโอ้ขาสวยดอกสวยอยู่จ้ะอยู่ไสอีกพี่บ่เดี๋ยวย่างหากันเด้ออุ้ยดอกนี่แม่คืออยู่พองามแจ้งๆแต่เน่าพี่น้องเอ้ยได้แต่ขาสองดอกนี่ก็เจินเพิ่นอยู่พี่น้องอึ๊บโอ้ขาใหญ่ขาใหญ่ขาใหญ่โอ้ดอกสวยอยู่จ้าเดี๋ยวหาหมู่มันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อหมู่มันแล้ว อยู่ริมถนนนี่ ดอกนี้เฒ่าได้แต่ขา บ่เป็นหยังจ้ะ ขาก็ขายได้ หมากไม้มันผันละเมื่อย ปวดหลังปวดเอว เก็บเห็ดมันผันละม่วนพี่น้องเอ้ย ก็เก็บเห็ดอีกคือเก่านั่นล่ะ เออ เออ พู้นน่ะเห็ดดอกงามงามอยู่เลย เนาะ พู้นน่ะอีกดอกหนึ่งจะแม่นโพดให้ เอ้ย เน่าไปครึ่งหนึ่ง ขางามแท้ล่ะพี่น้อง เอาขาเอาขา มุติมิโตงโมงอยู่หั่น ดอกเห็ดอ่ะ เบ้ย ขาวจั๊วะขาวจั๊วะ สวยงามเบอร์หนึ่ง สิบ่ให้เก็บเห็ดได้จั่งใด เห็ดมันก็ขึ้นงามกะด้อพี่น้องจ๋า นี่ ขาวจั๊วะพู้นอีกดอกหนึ่งอ่ะ เบอร์หนึ่งนะคะ ห่วย งัดบ่ขึ้น สิได้ปวดนิ้วอีกตัวนี้ โอ้ย นั่นหัวหลุดเลยพี่น้อง หากมัน เสียดายเด้หัวหลุด <laughs> ดอกบักใหญ่หนึ่ง ขาเธอก็คือสิใหญ่ เพราะว่าดอกเธอใหญ่ ใหญ่อีหลี อื้อ แต่เฒ่ามาหาเห็ดนี่คือตาบ่ดีว่ะ เห็ดคือขึ้นอยู่กลางหนทางกะด้อ เอ้ย มาซุมื้อเด้พี่น้อง คนหาเห็ดก็ได้ เห็ดขึ้นอยู่กลางหนทางแนมบ่เห็น เป็นตาหงึดตั่วล่ะเนาะ <laughs> อยากหัวเด้บัดนี้ เอ้ย ตาเพิ่นแนมไกลซั้นแหล้ว เพิ่นเลยบ่เห็นอยู่หม้องอั่นเลาะตีนเพิ่น บ่ลงป่านี่ก็สิได้ลงป่านี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดผู้ผู้พีวีอยู่เขาเจ้าหาบ่พ้อ เออ ยายฉิมก็งึดคือกัน พู้นน่ะอีกดอกหนึ่งพี่น้อง หึ เป็นหยังเขาเจ้าคือแนมบ่เห็นเห็ด บ่เข้าใจ ก็สิได้ลงป่านี่ตั่วนี่ เอาไปเก็บต่อ